อืม กาแฟหมดแล้วเหรอ
กาแฟแก้วใหม่มาแล้วครับ
เฮ้ย ขอบคุณนะคะคุณ
อืมผมว่า พักก่อนไหมดูตาคุณลอยๆแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ
ไม่เป็นไร ฉันไหวนะนี่ฉันกะว่าจะตัดต่อให้เสร็จคืนนี้เลยนะเนี่ยจะได้โพสต์เลย รับรองเลยนะ ปัง
ปังปินาศอัพเป่า
โอ้ย ชื่อใจฉันให้คุณทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ นี่คุณอยู่ในนี้เนี่ยนะ ดูดีจะตายหล่อด้วยอะไม่เชื่อดูเลย อืม นี่
คุณว่าหน้าผมมันแปลกๆไหมอ่ะ
ไม่แปลกนะ คุณดูมีเสน่ห์นะ แล้วก็ดูหล่อด้วย ฉันว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยนะ คุณแต่งตัวแบบนี้มาทำงานเลยดีกว่า รับรองเลย ที่ร้านนี่จะมีแต่ลูกค้าสาวๆตรึม
จริงเหรอ
จริงสิ อุ๊ย ได้ยินเสียงท้องฉันร้องปะ
อืม
มีอะไรให้กินบ้าง
ร่างกายคุณน่าจะขาดน้ำตาลนะเดี๋ยว ผมไปเอาของหวานมาให้คุณกินเพื่อเติมพลังหน่อยดีกว่า
เลยออกมาซิ่งหน้าฮ้านเพื่อต้านความเหงา มื้อนี้หัวใจของเฮามันเปิดกว้าง
สติลีสติ
มันพอสิมีบ่นอแต่ขอบ่จริงใจ บ่ได้ต้องการฮักแท้แต่ขอแค่ชั่วคราวพอให้มันหายเหงาในคืนนี้ บ่ได้ต้องการคนโสดแต่ขอคนที่อยากมีความสัมพันธ์และเคมีที่ตรงกันบ่ได้ต้องการฮักแท้แต่ขอแค่ชั่วคราวพอให้มันหายเหงาในคืนนี้ บ่ได้ต้องการคนโสดแต่ขอคนที่อยากมีความสัมพันธ์และเคมีที่ตรงกัน เท่านั้นแล้ว เท่านั้น
คนนี้เอง จำได้จากคลิปแบทเทิลเพลง รออยู่เลย
เท่านั้น
พ่อค้างานดีมากคุณน้า
มันมากเลยแกดู
บ่แม่นบ่อยากมี
ร้านกาแฟอยู่ที่ไหนอ่ะอยากไปชิม ชิมกาแฟเหรอ เออสิ ชิมพ่อค้าได้ไหมล่ะ
มาให้ผมดูแลที่ร้านกาแฟมาเลนาเถอะนะครับ สลังเฮ
บ่ได้ต้องการหักแท้แต่ขอแค่ชั่วคราวพอให้มันหายเหงาในคืนนี้ บ่ได้ต้องการคนโสดแต่ขอคนที่อยากมีความสัมพันธ์และเคมีที่ตรงกัน
กิน จะมาอย่างนี้
เขาจะมา
ดูดี
ชอบมากเพลงนี้คือดีมาก
ใช่แก โอ้โห อีหยังมีไอเดท
พวกเรามาแล้ว พี่เดชมาแล้ว
ตามมาจากในคลิปค่ะ ขอถ่ายรูปเลยนะคะ
อุ้ยตัวจริงหล่อมากขอสมัครเป็น เอฟ ซี ได้ไหมคะ
อุ้ยไม่น้องนางเอกมานี่
อ๋อแมนค่ะ
ถ่ายรูปให้ได้จ้า
ได้ค่ะ ค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง